มากินหมูกระทะกันจ้าแม่แม่พวกเธอ แต่มันไม่เห็นอาหารเราอะ
ก็ถ่ายอาหารก่อน
ไม่เป็นไรหรอก
เออพี่เอากุ้งมาเลย นี่ยายไม่เอานี่ยายเข้าแล้วนะ
เฮ้ยอันนี้อะไรวะ
ก็นั่นแหละของพี่อะเต้าหู้เต้าหวยอะไรของพี่อะ ลองลวกปาก
มาอีทกันจ้าทุกคน
ตาหนูก็ชอบพูดมาอีทกันค่ะ
อืม
ภาษาต่างประเทศ
ไปเรื่อย
ปลาหมึกยายสุกแล้ว
ไม่มีใครคุยกับเราเลย เอ้ยไม่กินหรอ
ให้พี่กินก่อน
ฉันกินเยอะแล้วโบย
เยอะอะไรเธอกินตอนไหนว่าปลาหมึก
ฉันกินจนหมดหน้านี้แล้ว
อ้าวเหรอ
ไม่มีใครคุยกับเราเลย
แต่ต้องอันนี้ต้องลองกินไก่นี่นะซีฟู้ดอะ
เออเอาดิ
แต่พี่บอกว่าเปรี้ยว ไม่กินเปรี้ยว
เอ็งไม่กินไม่เหรอ